เราก็จะขี่หลังพี่โมซานด้าเลยถ้ามันจะต่อยเราอีกเราก็จะได้อ้าวทีนี้เราก็บินพร้อมพี่โมซานด้าเลยไหนเรามันยังปาก้อนหินมาด้วยเนี่ย เอาแล้วนะครับวันนี้เราจะใช้พี่โมซานด้า เล่นนะฮะเพราะว่าพี่โมซานด้าเราไม่ได้ใช้ในหลายคลิปมากเลยวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะขี่หลังพี่โมซานด้าสู้กับโปเกมอนทั่วไปนะฮะที่มันจะ อยู่แถวๆนี้นะฮะ แล้วพี่โมซานด้าก็ดูมีความสุขมากๆเลยเพราะว่านานๆเราจะใช้พี่โมซานด้าทีเดียวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราใช้โปเกมอนตัวอื่น วันนี้ผมก็มีปืนให้กับพี่โมซานด้าด้วยนะอย่างที่ผมเคยทำไว้นะฮะแต่วันนี้เราก็จะลองใช้พี่โมซานด้าอัพเลเวลพี่โมซานด้าดูเพื่อตบโปเกมอน พวกนี้แล้วพี่โมซานด้าจะเลเวลสูงขึ้นไหนลองใช้ปืนดีกว่าอ้าวโปเกมอนตัวนี้รู้ตัวแล้วแล้วว่าเราเล็งมันอยู่มันเลยมาโจมตีเราเลย พี่โมซานด้า attack มันเลยโอ้โหปืนนี่มันแรงจริงๆแล้วมันเล็งไม่ถูกด้วยนะพี่โมซานด้าเล็งดีๆหน่อยดีเอออย่างนี้แหละมันปิวเลยอะ <laughs> damage ดีมากๆเลยอะคือเรายิงทีนี่มันจะมีงง แล้วมันทำอะไรเราไม่ได้เลยอะคือมันยิงทีนี่มันทำลายรอบตัวไปเต็มเลยเนี่ยไม้ที่ร่วงอยู่นี่คือต้นไม้นะครับที่โดนยิงไปด้วยแล้วมันก็ ไม้มันหักมาเป็นชิ้นๆเลย คือดีมากๆเลย พี่โมซันด้านี่แข็งแรงมากๆเลยพอได้ปืนมานี่พี่โมซันด้านี่มีความสุขมากๆเลยพี่โมซันด้าบินได้ไหมเนี่ยลองยิงไอ้นี่หน่อยดิหินหน่อยดิ หินก็มีเศษแตกนะครับ พี่โมซันด้า เล็งอะไรเนี่ยพอเลย เดี๋ยวไปดูโปเกมอนอื่นๆกันพี่โมซันด้าบินได้ด้วยนะวันนี้พี่โมซันด้ามีความสุขมากๆเลยพี่โมซันด้าก็บินยังมีความสุขเลยอ้าวข้างหน้านี่อะไร น้องพี่โมซันด้า โมซันด้าเขียวเหรอ พี่โมซันด้าโอ้โหยิงตรงกลางนี่โดนทั้งคู่เลย มันตีลังกากระเด็นเลยอ่ะสุดยอดมากเลยพี่โมซันด้าปืนพี่โมซันด้านี่ดีจริงๆเลย เออลองยิงอีกรอบหนึ่งดิ ทีนี้โมซันด้าตัวที่สองนี่อยู่ห่างๆแล้วมันน่าจะไม่โดนไม่โดนแล้วแหละ เมื่อกี้มันยังโดนอีก อันนี้อะไรเนี่ยโปเกมอนข้างหลังที่มาตีเราข้างหลังเนี่ยพี่โมซันด้าเก็บโมซันด้าเขียวก่อนเลยนะ เออนั่นแหละอีกนิดนึง แต่เมื่อกี้มันเสียงอะไรเนี่ย ข้างหลังก็มาตีเราเนี่ยพี่โมซันด้าเราไปห่างๆหน่อยดีกว่าโอ้มันจะมาระเบิดตัว มันจะฆ่าตัวตายแล้วมันจะระเบิดตัวเองแล้วมันก็จะทำลายเราเออเราก็บินมันหนีมันทันแล้วมันก็ตายตรงนั้นเรียบร้อยไปแล้วนะทีนี้พี่โมซันด้าโอเค พี่โมซันด้าตบน้องโมซันด้าเรียบร้อยแล้วนะโมซันด้าเขียวนะทีนี้พวกเอลิซาบีเนี่ยมัน มันตีไม่เลิกเลยที่ไม่ชอบเลยก็คือมันชอบระเบิดตัวเองตัวเองมันตายแหละแต่ว่ามันทำให้เลือดเราลดเยอะมากเลยแล้วมันถ้าระเบิดสามตัวพร้อมกันเนี่ย เราไม่รอดแน่ๆก็เลย ต่อยอีกตัวหนึ่งไปไกลๆเลยทีนี้มันก็ไม่อยู่ในเฟรมแล้วมันไปนู่นแล้ว ทีนี้ก็เหลืออีกเยอะข้างหน้าข้างหน้านี่มันยังไปกันอยู่เลยนะตรงนั้นก็มีอีกนะแต่เราก็ไม่ไปตรงนั้นดีกว่าพวกนี้นี่คืออันตรายจริงๆ เลือดพี่โมซันด้านี่ก็เหลือโคตรน้อยแล้วนะพี่โมซันด้าขีดอันตรายขึ้นแล้วเราบินไปกันเถอะเราหนีกันเถอะ เอออย่างนี้แหละ ทีนี้ผมก็ลงจากพี่โมซันด้าปล่อยให้พี่โมซันด้าสู้เองละ แล้วผมก็จะลองยิงธนูสปอร์ตดูหรือว่ายิงปืนดู เผื่อมันช่วยได้ แล้วไหนซูซากุ ซูซากุ attack มันเลยเก็บพวกมันเลยให้พี่โมซันด้าพักหน่อยดีกว่า วันนี้พี่โมซันด้าสู้มาเยอะแล้ว ซูซากุเก็บพวกมันเรียบร้อยแล้วซูซากุนี่ที่โปเกมอนไฟนะฮะที่แข็งแรงมากๆอ่ะกินก่อนเลยแล้วกันนะพี่โมซันด้าเหนื่อยมาเยอะแล้วเลือดลดประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะเลือดเราก็ลดไปด้วยเพราะเราขี่หลังพี่โมซันด้าอยู่โปเกมอนที่มาโจมตีพี่โมซันด้าทำให้เราได้รับ damage ไปด้วย ทีนี้เราก็จะลองหาโปเกมอนแถวๆนี้ดูว่าพอเรามีพี่ๆซูซากุอยู่เราไม่ต้องห่วงอะไรเลย ถ้าพวกเอลิซาบีหรือว่าน้องโมซันด้าโมซันด้าเขียวมาเนี่ยพี่ซูซากุนี่จัดการได้หมดเลย เราก็สไลด์ไปด้วย ข้างหน้านี่ก็มีพวกเอลิซาบีซูซากุไหนสั่งสอนมันหน่อยดิระหว่างที่พี่โมซันด้าพักอยู่เนี่ย เราก็ใช้ซูซากุนั่นแหละ โจมตีพวกมัน วันนี้จะไม่มีโปเกมอนตัวไหนรอดในแถวนี้ได้ ซูซากุ attack มาเอามันมาอีกมันมีสี่ตัวพวกนี้จะอยู่กันเป็นหมู่คณะเลย พี่ซูซากุงงเลยว่าจะไปโจมตีตัวไหนดีพี่ซูซากุ มันมีตัวหนึ่งที่บินรอบๆตัวพี่ซูซากุอยู่เนี่ยคือมันจะฆ่าตัวตายมันระเบิดเรียบร้อยไปแล้ว ทีนี้มันมีตัวนี้ที่มัน มันมายิงเรา พี่ซูซากุยอมไม่ได้นะ ซูซากุ attack เอออย่างนี้แหละท่านี้เลยโอเค down ไปนะเหลืออีกตัวเดียวเอง โอ้พี่ซูซากุก็ไม่ปล่อยไม่รอเลย ถ้าเหลืออยู่ตัวเดียวนี่คือพี่ซูซากุรู้เลยว่าพี่ซูซากุจะ attack ใครพี่ซูซากุกลับเข้ามาก่อนพี่โมซันด้าก็พักฟื้นเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็กลับไปขี่หลังพี่โมซันด้าเหมือนเดิมพอคลิปนี้เราจะเน้นใช้พี่โมซันด้าเป็นหลัก ข้างหน้านี่เจอเอลิซาบีเยอะเราก็เลยมาอยู่ข้างหลังพี่โมซันด้า attack โจมตีใครเนี่ย ไม่มีใครอยู่นะพี่โมซันด้าหรือว่าโชว์ว่าฟื้นเต็มที่แล้วอ่ะโอเครู้เรื่องแล้วพี่โมซันด้า ทีนี้ไหนโปเกมอนอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปจับมัน เราไปตีกับมัน วันนี้ไม่มีใครรอดหรอก พี่โมซันด้า พี่โมซันด้านี่เดินไปเดินมานี่มีความสุขมากๆเลยยกมือเดินเลยอะ พวกเอลิซาบีมาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา พี่โมซันด้าเอออย่างนี้แหละ อ่ามันมีตัวจะมาระเบิดรอบๆตัวอีกแล้วพอมันจะระเบิดเนี่ยมันจะบินรอบๆตัวเราเราก็บินซะโอ้ เราบินมายังสูงเลยทุกคนเจอพวกเอลิซาบีนี่เอาอันนี้ไปกินเลยเอามันโดนด้วยโอ้โหพี่โมซันด้านี่เดี๋ยวนี้แม่นแล้วนะปืนที่เราทำให้นี่พี่โมซันด้านี่เดี๋ยวนี้ยิงแม่นแล้วนะ พวกนี้โอ้โห บินปิวยังไกลเลยอ่ะดีเลยพี่โมซันด้าทำ damage ได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวนี้พี่โมซันด้านี่เริ่มแข็งแรงแล้วนะ ทีนี้เราก็จะลองดูว่าแถวนี้มีโปเกมอนตัวไหนเหลืออยู่ไหมเอ้ามันมีคนนี้จะพยายามยิงเราพี่โมซันด้า เก็บมันเรียบร้อยนัดเดียว down สุดยอดมากๆเลยพี่โมซันด้า บินขึ้นไปทันไหมอ๋อไม่ได้สูงไม่พอ โมซันด้าลองโดดอีกรอบหนึ่งไหม ไปคนละทางเลยดีกว่า คือชอบตอนที่พี่โมซันด้าบินนะคือตัวพี่โมซันด้าจะน้ำหนักเยอะอันนี้คือว่าไม่ถือว่าบินนะแต่คือโดดสูงแล้วมันเหมือนแรงโน้มถ่วงนี่มันไม่ได้ทำอะไรเลยคือตัวพี่โมซันด้านี่เบามากๆก็เลย โดดได้นานกว่าอันนี้คือถือว่าโดดนะไม่ได้บินนะแต่คือแบบชอบอ่ะ ได้ชอบ feel อ่ะ คือถ้าบินแล้วมันคนละ feel จะโดดแล้วมันตัวเราเบานี่มันคือมันอีก feel หนึ่งอ่ะแบบ รู้สึกดีมากๆเลยอ่ะ ข้างหน้านี่ก็มีโมซันด้าเขียวอยู่อีกตัวหนึ่งเราจะโดดแล้วมันไปถึงไม่น่าถึงตรงนั้นหรอก เดี๋ยวลงไปดูดีกว่าถ้ายิงจากตรงนี้มันจะโดนไหมไหนพี่โมซันด้าลงเล็งหน่อยดิ โดน มันจะลงมาหาเราไหมอ่ะ มันไม่ลงมาหาเรามันรู้ว่าเรามีปืนนี่หว่ามันไม่ยอมมาหาเราไม่เป็นไรเดี๋ยวลองพยายาม ขึ้นไปหามันดูว่ามันเราจะเราจะไปถึงไหม บินบินบินอ้าวไม่ได้ไม่ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึง ขึ้นได้แล้วเอ้า พวกโจรมายิงน้องโมซันด้าอีกแล้วโมซันด้าเขียวเราก็เก็บให้หมดเลยเรามีปืนใหญ่ เราเก็บทุกคนได้สบายๆอยู่แล้วเอาพี่โมซันด้าเขียวช็อกอยู่ ไม่เป็นไรเราจะจับมันสบายขึ้น วันนี้จะไม่มีโปเกมอนตัวไหนที่แข็งแรงกว่าพี่โมซันด้าแล้วเราบอกเลย ในแถวนี้ก็จะมีแต่พี่โมซันด้าคนเดียว ของเราเราจับโปเกมอนแล้วก็สู้กับโจรไปด้วยพี่โมซันด้าแหกโปเกมอนเราออกมาได้ อีกรอบนึง อ้าวโจรเรียบร้อยพี่โมซันด้าก็แหกโปเกมอนมารอบที่สองแล้วนะงั้นจะยิงแล้วนะพี่โมซันด้าไม่เกรงใจแล้วนะเราพยายามจะจับแล้วนะแต่พี่โมซันด้าไม่ยอมเองอ่ะงั้นก็ตายตายไปซะ เอออย่างนี้แหละ ถ้ายอมมาอยู่กับเราดีๆก็ไม่ได้ตายแบบนี้หรอกไม่เป็นไร ในป่านี้น่าจะมีโมซันด้าเขียวอีกเยอะผมก็เจอโมซันด้าตั้งสองตัวเลยในนี้น่าจะจับได้สักหนึ่งตัวเดี๋ยว เราจะดูกันพี่โมซันด้าโอ้ มันต่อยพี่โมซันด้าของเราพี่โมซันด้าบินไปนู่นแล้วพี่โมซันด้าทิ้งพวกเราไปไหนเนี่ยกลับมาหาก่อน แล้วเราก็จะขี่หลังพี่โมซันด้าเลยถ้ามันจะต่อยเราอีกเราก็จะได้อ้าวทีนี้เราก็บินพร้อมพี่โมซันด้าเลยไหนเรามันยังปาก้อนหินมาด้วยเนี่ย โอ้โหเราบินมายังไกลเลยเราจะกลับไปหาพวกมันเราจะเอาคืน โมซันด้าเขียวเมื่อกี้นี่คือแข็งแรงมากๆเลยต่อยเราทีนี่เราบินมานี่เลยเดี๋ยวผมก็จะใช้โปเกมอนที่บินเร็วนะครับไปหาพวกเขาอีกรอบนึงแล้วจะจับสักหนึ่งตัวในพวกนั้นให้ได้บีคอนมานี่หน่อยดิ เราจะกลับไปหาโมซันด้าเขียวพวกนั้นกัน นี่ผมก็บินมาถึงแล้วนะแล้วมันก็ปาก้อนหินมาอีกคือมันเร็วมากๆเลยพี่โมซันด้ามาเลย มาเอาคืนเลยพี่โมซันด้า มันต่อยเราอ่ะจนเราบินไปนู่นเลย ทีนี้เราก็มาอีกแล้วพี่โมซันด้าก็ attack มันมันพยายามจะต่อยเราอีกนะแต่เราหลบทัน จะเอาตัวนี้แหละที่ชอบต่อยเนี่ยไอ้ที่ชอบปาก้อนหินนี่คือไม่เอามันธรรมดาไป อันนี้แหกโปเกมอนมาจนได้เนาะเดี๋ยวอีกรอบนึงลองอีกทีเอามันต่อยพี่โมซันด้าไปอีกแล้ว คือโมซันด้าเขียวนี่คือแข็งแรงมากๆจริงๆต่อยทีนี่โมซันด้าเรานี่ไปเลยนะ ก้อนหินปามาด้วยโอ้พี่โมซันด้าเรากลับมาแล้ว โอเคเราจับโมซันด้าเขียวหนึ่งตัวได้เรียบร้อยแล้วนะอีกตัวหนึ่งมันตายเพราะพี่โมซันด้าโมโหเกินไปก็เลยใช้ท่าที่แรงไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาแค่ตัวเดียวพอเลยเราก็กลับไปขี่หลังพี่โมซันด้าเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะลองดูซิว่าแถวๆนี้มีใครอีกไหมที่ยังเหลืออยู่พวกเอลิซาบีนี่คือไม่ชอบเลยอ่ะ มันอยู่กันเยอะมากๆเลยเลยคือไม่ชอบท่าที่มันฆ่าตัวตายระเบิดใส่เราอ่ะ แล้วทำให้เราเลือดลดไปด้วยเลยคือไม่ชอบเลยครั้งนี้จะให้ตีใจห่างๆไปเลย ไม่ยอมให้มาใกล้ๆเลยเออยิงไม่หยุดเลยพี่โมซันด้าดีแล้ว โอเคมันดาวรู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนมันนี่ไม่อยู่ไม่อยู่รอบๆตัวแน่แน่เลย เราก็เลยเก็บมันง่ายๆแบบนี้ทีนี้ผมก็จะไปหา คนละที่แล้วนะฮะเพราะว่าที่แถวนั้นน่ะมันไม่มีใครอยู่แล้วทีนี้เราก็มาลองเดินในแถวหิมะดูเผื่อมีโปเกมอนหิมะที่เราจะสามารถชนะมันได้ไหมเดี๋ยวเราจะลองดูพี่โมซันด้า จะชนะพวกมันได้ไหมแต่ก่อนอื่นนี่กินอาหารกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้กินอะไรมานานเราหมดแต่สู้อย่างเดียวเลย ทีนี้ก็กินกันหมดเรียบร้อยแล้วพี่โมซันด้ากินแถมให้เลยอ่ะ ทีนี้พี่โมซันด้าก็มาเลยนะอ่ะพี่โมซันด้า ทีนี้ผมก็จะลองดูว่าโปเกมอนแถวนี้มันมีไหมเนี่ย ทำไมไม่เจอใครเลยอะ โปเกมอนอยู่ไหนนี่อะไรเนี่ย มีโปเกมอนเดินกันเป็นแก๊งซูซากุก่อนเลยเราไม่รู้ว่าพี่โมซันด้าจะชนะพวกมันไหวไหมเนี่ย งั้นพี่ซูซากุก่อนเลยละกันนะลดเลือดพวกมันก่อนนะ ถ้าพี่ซูซากุเหนื่อยแล้วเดี๋ยวค่อยให้พี่โมซันด้าไปจัดการต่อ พี่ซูซากุนี่คือทำ damage ได้ดีมากๆเลยมันสองลุมหนึ่งพี่โมซันด้าน่าจะเอาไม่อยู่พวกนี้เลเวลสูงๆซะด้วยเอ้ามันมา attack เราอีก โอ้โห หัวมันนี่คือแบบถ้าโดนทีนี่มันแบบตายได้เลยนะแข็งแรงมากๆเลยเอาพี่ซูซากุเก็บตัวหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ อีกตัวหนึ่งล่ะ มันยังอยู่ พี่ซูซากุอ่ะมันมีมาอีกสองตัวมันมา attack เราโอ้เราเราโดนเยอะเลยเราโดนไปหนักเลย ซูซากุอยู่ไหนเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย มันสามลุมสองแล้วนะ พี่ซูซากุมายิงพวกนี้ดิมาตีพวกนี้หน่อยดิ เอออย่างนี้แหละพ่นไฟใส่พวกมันเลย เอออย่างนี้แหละ พี่โมซันด้ามาเลยทีนี้ลองดูซิว่าพี่โมซันด้าจะชนะพวกมันเอาเราโดนต่อยเราบินเอา เราค้างที่ไหนเนี่ยรู้สึกว่าเราบินมาอยู่บนต้นไม้แล้วนะยิงจากห่างๆนี่แหละมันมันตีเราไม่ได้ตรงนี้หรอก แกอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยวแกก็โดนหรอก แต่รู้สึกว่าระยะมันห่างไปหน่อย เราลองใช้ attack ไฟดูไหม ไม่ถึงหรอกเราอยู่บนต้นไม้เราติดอยู่บนต้นไม้อะ <laughs> ดีเลยโอ้ เท่ากับว่ามันตีเรามาถึงนี่ได้นะถ้ามันเล็งเราอะนะมันจะโดนนะเราจะโดน ทีนี้มันก็อยู่ของมันแหละ แต่เราก็ลงไปจัดการให้มันจบๆไปเลยดีกว่า เพราะว่าจากตรงนี้ Attack เราไปถึงนี่ว่าพี่โมซันด้านี่ก็โอ้เราเริ่มโดนแล้วเราเริ่มโดนแล้วแหละ อัตราการจับอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราดูซิว่าเราจับมันได้ไหมเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันแหกโปเกบอลมาเรียบร้อย แล้วมันก็มาตีเรา เอ้า เราโดนน้ำแข็งจนเราแข็งตัวไปเมื่อกี้ แต่ก็ลองดูหน่อยดีกว่าว่าชนะมันอีกรอบนึงได้ไหมอีกทีนึง เออ มันดาวเรียบร้อย แต่ลูกหลง attack ของมันนี่มันก็โดนเราไปแล้วไม่เป็นไรหรอก เลือดเราลดไม่เยอะหรอก เราก็โอเคอยู่ ทีนี้ก็เจอโปเกมอนเล็กๆอีกแล้ว มันหนีเลยอะมันเห็นไซส์พี่โมซันด้านี่มันจะหนี พี่โมซันด้าเอาเลย เราวันนี้ให้มันรู้ไปแล้วว่าพี่โมซันด้านี่แข็งแรงขนาดไหน ให้รู้ไปเลย มันหนีไปแล้วพี่โมซันด้าช้าไป พี่โมซันด้าโจมตีช้าไปพวกมันหนีไปแล้ว แยกย้ายกันไปเลยคนละทิศทางไปเลย ผมก็จะกลับไปเลยแล้วกันนะ ไม่อยากอยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นนี่ ผมก็หาไปจนค่ำแล้วนะ ยังไม่เจอโปเกมอนไหนเลยที่แบบ อ้าว ข้างหน้านี่อะไรอะ พวกโจรเหรอ เออ พวกโจรแหละ แล้วรู้สึกว่ามันตีกับโปเกมอนอยู่ ที่มันหนีเราไปเมื่อกี้อะไรอู้ยิงตรงกลางนี่มันโดนกันหมดเลย <laughs> ดีเลยอ่ะ เลือดลดทุกตัวเลยอ่ะ พวกโจรก็ด้วยได้รับ damage ไปด้วย และโปเกมอนก็น่าจะตายเรียบร้อยไปแล้วอ่ะ ทีนี้ไหนดูซิ มีใครเหลือไหม โอ้โห ตีจากห่างๆนี่มันยังโดนเลย โอ้ มันก็จะมาตีแล้ว มันเล็งแล้ว มันเหลือ เหลืออยู่อีกตัวหนึ่งอ่ะ ที่มันเห็นเลือดอยู่ เออ อย่างนี้แหละ เรียบร้อย อ้าวอ้าวอ้าว อีกแล้วไอ้พวกนี้อีกแล้ว มันรู้แล้ว มันรู้แล้ว มันมันจะมาแท็กเราไหมเนี่ย มันมาตีอยู่แล้ว พี่โมซันด้าอย่างนี้แหละ โอ้โห มันบินมาเลยอ่ะ โอ้โห ยิงทีนี่มันจะมี มันจะปิวไปเลยอ่ะ คือปืนพี่โมซันด้านี่แรงจริงๆเลย เรายิงทีนี่มันปิวเลย มันลอยเลยอ่ะ โอ้โห อย่างนี้เลยอ่ะ มัน รู้สึกว่ามันตกห่างๆมากแล้ว มันตีลังกาไปโดนเลยอ่ะ โอ้โห คือน่ารักมากๆจริงๆเลย พี่โมซันด้า ปืนพี่โมซันด้านี่คือดีจริงๆเลย attack มันเลย เออ อย่างนี้หลายๆดูซิมันจะไปถึงไหนเนี่ย อีกรอบนึง เออ โอ้โห ไปไกลแล้ว โอ้โห โดนจนมันมาอยู่นี่แล้วอ่ะ คือแบบแรงจริงๆเลย พูดตรงๆ มีคำเดียวปืนพี่โมซันด้านี่คือสุดยอดจริงๆ พวกโปเกมอนชิลแลตนี่มันก็พอได้ยินเสียงปืนแล้วมันก็หนีกันอยู่เลย ดีเลยชิเลตนี่คือบอสโปเกมอนตัวที่หนึ่งนะ แถวแถวนี้เขาจะเดินกันแบบสบายๆเลย เอามันมาหาเราและมันมาหาเราพี่โมซันด้า attack มาเลยมันเมื่อกี้มันงงด้วยนะพี่โมซันด้าเล็งมันเลยมันจะมาแล้วพี่โมซันด้าเออ attack มันเลย อย่างนี้แหละเออเอาตัวที่สองมันก็มาตีเราแล้ว พี่โมซันด้าเราโดนสองลุมหนึ่งแล้วนะพี่โมซันด้า เออ ยอมไม่ได้นะ attack มันเลย เราโดนเราโดนเราโดนไปแล้วพี่โมซันด้า เออหลบมันทันนี่หว่า พี่โมซันด้าเออ อย่างนี้แหละท่านี้เลย ชอบท่านี้ของพี่โมซันด้ามันทำ damage ได้ดี แต่เราก็เลือดลดไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้พี่โมซันด้าจะชนะพวกมันได้ไหมเนี่ยมันก็อากาศหนาวแล้วซะด้วยเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า นี่ผมก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะ บ๊ายบาย